ทรัพยากรป่าไม้ ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้หมายถึง ที่ดินที่ไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ครอบครองตามกฎหมายที่ดิน ป่าไม้หมายถึงบริเวณที่มีต้นไม้หลายชนิดขนาดต่างๆขึ้นอยู่ และกว้างใหญ่พอที่จะมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมในบริเวณนั้น เช่น ความเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศ ความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ มีสัตว์ป่าและสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ หรือที่เรียกว่า Renewable Resource มีความสลับซับซ้อน ทั้งในด้านโครงสร้างและหน้าที่การทำงาน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสรรพชีวิต ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างอเนกอนันต์ ป่าไม้ในประเทศไทยสามารถจำแนกได้หลายประเภท แต่ละประเภทมีโครงสร้างที่สลับซับซ้อน ก่อให้เกิดแหล่งที่อยู่อาศัยหลบภัยของสัตว์ป่านานาชนิด บางชนิดใช้ต้นไม้เป็นแหล่งสร้างรัง วางไข่เพื่อสืบเผ่าพันธุ์ ความซับซ้อนด้านโครงสร้างนี้ยังช่วยรักษาสมดุลต่างๆในระบบนิเวศ เช่น เป็นแหล่งดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศ ช่วยรักษาอุณหภูมิของโลก เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่รู้จักกันดีในชื่อ ป่าต้นน้ำ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินจากเศษซากใบไม้ที่ร่วงหล่น รวมทั้งเป็นแนวป้องกันลมเมื่อมีพายุโหมกระหน่ำ สำหรับมนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ทางตรงจากทรัพยากรป่าไม้หลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยสี่ได้แก่ พืชอาหารต่างๆหลากหลายชนิด เช่น เห็ด หน่อไม้ ผักหวานป่า ผักกูด และผักอื่นๆอีกหลายชนิด การใช้ต้นไม้ใบหญ้าในการสร้างที่อยู่อาศัย เช่น ไม้สัก ไม้ประดู่ ไม้มะค่า ไม้ตะแบก ไม้ไผ่ เป็นต้น การใช้ใบมาทำเครื่องนุ่งห่มของกลุ่มคนบางกลุ่ม และมีการพัฒนาทางเทคโนโลยี มีการนำเส้นใยพืช เช่น ฝ้าย นุ่น มาใช้ประโยชน์ สุดท้าย การใช้พืชสมุนไพรต่างๆในป่าเป็นยารักษาโรค ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรา นอกจากนั้น เรายังใช้พื้นที่ป่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว พบปะสังสรรค์ และพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงการใช้พื้นที่ป่าเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ วิจัย เพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติ และพัฒนาองค์ความรู้ของมนุษยชาติ และพวกเราทราบหรือไม่ว่า สถานการณ์ของทรัพยากรป่าไม้ในปัจจุบันเป็นอย่างไร ประเทศไทยมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ ซึ่งสังเกตได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ไม่มีป่าไม้ปกคลุม จากรายงานสถิติป่าไม้ของกรมป่าไม้พบว่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม ของพื้นที่ประเทศ โดยภาคเหนือยังคงมีพื้นที่ปกคลุมมากที่สุด ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาสูงชัน ทำให้ยากแก่การบุกรุกแผ้วถาง เมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่ราบทางภาคกลาง เมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่า ภาคเหนือมีพื้นที่ป่าประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ป่าประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ภาคตะวันออกมีพื้นที่ป่าประมาณ แปดพัน ตารางกิโลเมตร ภาคกลางมีพื้นที่ป่าประมาณ สองหมื่นสองพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร ภาคใต้มีพื้นที่ป่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร เป็นที่ทราบกันดีว่า ในอดีต ประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ และพวกเราทราบหรือไม่ว่า การลดลงของพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยเกิดจากอะไร การลดลงของพื้นที่ป่าไม้เกิดจากสาเหตุหลายประการ ทั้งจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเอง การเพิ่มจำนวนประชากร และการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัจจัยทั้งหมดนี้ล้วนมีความสัมพันธ์กัน เริ่มต้นจากการสูญเสียพื้นที่ป่าไม้บริเวณที่ราบภาคกลางในช่วงก่อนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง โดยพื้นที่ป่าถูกเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ปลูกข้าวเพื่อการส่งออกให้แก่ประเทศมหาอำนาจ มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าในช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ เก้าพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร จากนั้นช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวประมาณ สองหมื่น ตารางกิโลเมตร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวเพิ่มขึ้นอีก สาม เท่า หรือ หกหมื่น ตารางกิโลเมตร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ประเทศไทยมีการบันทึกข้อมูลสถิติป่าไม้ของประเทศอย่างเป็นทางการ พบว่าขณะนั้นมีพื้นที่ป่าประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสาม ของพื้นที่ประเทศ แต่ด้วยนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทยมีการจัดตั้งกรมป่าไม้ ซึ่งในช่วงแรกเริ่มของการก่อตั้ง กรมป่าไม้มีหน้าที่หนึ่งคือการจัดสรรสัมปทานไม้ โดยเฉพาะทางภาคเหนือและภาคใต้ เพื่อนำรายได้มาพัฒนาประเทศ แต่เนื่องจากการขาดกำลังพลและงบประมาณ จึงขาดการควบคุมที่มีประสิทธิภาพ บริษัทที่ได้รับสัมปทานบางบริษัทที่มีความเห็นแก่ตัว จึงตัดไม้มากเกินจำนวนที่กฎหมายกำหนด มีการขยายพื้นที่ตัดไม้มากกว่าที่ได้รับสัมปทาน และไม่มีการปลูกต้นไม้เสริมต้นที่ตัดไปแล้ว ส่งผลให้ป่าไม้ในบริเวณที่ทำสัมปทานกลายเป็นป่าเสื่อมโทรม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทางภาครัฐจึงมีการยกเลิกการให้สัมปทานทำไม้ หรือที่เรียกว่าปิดป่า แต่กระนั้นพื้นที่ป่ายังคงถูกบุกรุกอย่างรวดเร็ว โดยมีนายทุนทั้งรายใหญ่ รายย่อย และเกษตรกรในพื้นที่ ลักลอบบุกรุกแผ้วถางต้นไม้ขนาดเล็กที่เหลืออยู่ โดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม เพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำการเกษตรในที่สุด โดยในช่วงนั้นพบว่า ภาครัฐมีการส่งเสริมการขยายพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยว เช่น ข้าวโพด ถั่วลิสง อ้อย มันสำปะหลัง ยางพาราอีกด้วย กระบวนการแผ้วถางป่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในการทำสัมปทานไม้นั้น นายทุนมักมีการทำเส้นทางเข้าไปพื้นที่ป่าเพื่อชักลากไม้ออกมา ทำให้ผู้บุกรุกเข้าถึงพื้นที่ป่านั้นๆได้ง่าย นอกจากนั้น การขยายความเจริญสู่ชนบท การจัดตั้งหมู่บ้านตามเขตทุรกันดาร การตั้งศูนย์อพยพของคนต่างด้าว การสร้างถนนหนทางที่ต้องมีการตัดป่าออกไปบางส่วน ล้วนเป็นปัจจัยที่มีส่วนให้พื้นที่ป่าสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว ผลที่ตามมาก็คือ พื้นที่ป่าไม้ลดลงเหลือเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ตารางกิโลเมตร หรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของพื้นที่ประเทศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แสดงให้เห็นว่า เมืองไทยมีการโค่นป่าไม้อนุดมสมบูรณ์ไปปีละประมาณ สี่พัน ตารางกิโลเมตร ต่อมากรมป่าไม้ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินพื้นที่ป่าของประเทศ โดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความละเอียดมากขึ้น ทำให้ตัวเลขพื้นที่ป่าไม้เพิ่มสูงขึ้นดังแผนภูมิ อย่างไรก็ตาม เมื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงในปีต่อๆไป ยังคงพบว่าพื้นที่ป่าไม้ของประเทศยังคงลดลง โดยช่วงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พื้นที่ป่าลดลงกว่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร หรือกว่า หนึ่งล้านไร่ ในสภาพการปัจจุบัน ปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะพื้นที่ที่ขาดการคุมกำเนิด การขยายตัวของพื้นที่เมืองและโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆมากขึ้น ยางพาราและปาล์มน้ำมัน ส่งผลให้มีความต้องการที่ดินเพิ่มขึ้น นำไปสู่การบุกรุกพื้นที่ป่าที่นับวันจะเหลือน้อยลงทุกที นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้พื้นที่ป่าต้องสูญเสียไป เช่น การทำเหมืองแร่ การสร้างโรงแรมและรีสอร์ทที่ผิดกฎหมาย การเกิดไฟป่าทั้งจากธรรมชาติและจากน้ำมือมนุษย์ ตลอดจนภัยธรรมชาติ เช่น ดินถล่ม การระบาดของแมลง หรือการเกิดปรากฏการณ์เถาวัลย์เจริญปกคลุมป่า ทำให้ต้นไม้ตายลง พื้นที่ป่าที่ถูกทำลายลงไปนี้ ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาเช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยการทำลายป่าทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกปลดปล่อยสู่บรรยากาศ ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ซึ่งจัดว่าเป็นปัญหาที่สำคัญในระดับโลก นอกจากนี้ หมอกควันที่เกิดจากการเผาป่า ยังมีผลกระทบโดยตรงต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ ดังที่ปรากฏเป็นข่าว การเสียพื้นที่ป่ายังส่งผลต่อการเพิ่มอัตราการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน หากไม่มีป่าไม้ เมื่อฝนตก น้ำฝนจะไหลบ่าอย่างรวดเร็ว แต่ถ้ามีป่าไม้จะสามารถชะลอความแรงของน้ำไว้ได้ในระดับหนึ่ง และดินก็จะถูกชะล้างน้อยลง นอกจากนี้ ถ้าไม่มีป่าไม้ สัตว์ป่าหลากหลายชนิดย่อมได้รับผลกระทบ สมดุลต่างๆในระบบนิเวศก็จะสูญเสียไป ผลผลิตจากป่าที่มนุษย์จะใช้ประโยชน์ได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อมก็จะหมดไปในที่สุด จึงอาจกล่าวได้ว่า ถ้าไร้ป่าก็ไร้ซึ่งอนาคต จากสถานการณ์การลดลงของป่าไม้และผลกระทบดังกล่าวข้างต้น ทำให้มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการจัดการทรัพยากรป่าไม้ ทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และบุคคลทั่วไป เนื่องจากปัญหาทรัพยากรป่าไม้เกิดจากหลายสาเหตุ ซึ่งเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อน ดังนั้นการจัดการทรัพยากรป่าไม้ จึงต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้หน่วยงานและชุมชนท้องถิ่น ได้มีโอกาสเข้าร่วมในการวางแผนการดูแล จัดการทรัพยากรป่าไม้ และติดตามความเปลี่ยนแปลงในระยะยาว เพื่อสร้างแรงจูงใจและนำไปสู่การจัดการทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน สำหรับแนวทางการจัดการและฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ มีหลายแนวทางตามหลักอนุรักษ์วิทยา ได้แก่ การใช้ประโยชน์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน ประกอบด้วยหลากหลายวิธีการ เช่น การปลูกป่าทดแทนต้นไม้ที่มนุษย์ตัดไปใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าขนาดเล็กตามชุมชนต่างๆ การปลูกสร้างสวนป่า ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ โดยเป็นการปลูกพันธุ์ไม้มีค่าทางเศรษฐกิจไว้ใช้แทนการตัดจากป่าข้างต้น การจัดตั้งป่าชุมชน ที่มีการออกกฎระเบียบต่างๆในการดูแลโดยชุมชนท้องถิ่น ซึ่งป่าชุมชนมีการจัดตั้งเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนั้นในปัจจุบันยังมีโครงการการปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อน และมีการปลูกป่าเพื่อซื้อขายคาร์บอน หรือที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิตอีกด้วย การฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม โดยการปลูกป่าทดแทนในพื้นที่ที่ถูกทำลาย เช่น พื้นที่ที่เคยปลูกฝิ่นทางภาคเหนือ หรือพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ทำการเกษตร แต่ปัจจุบันถูกทิ้งร้าง เป็นต้น การใช้มาตรการในการประกาศเขตอนุรักษ์ประเภทต่างๆ เช่น อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สวนพฤกษศาสตร์ สวนรุกขชาติ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการประกาศพื้นที่สงวนชีวมณฑล หรือ Biosphere Reserve เพื่อประโยชน์ด้านการอนุรักษ์และการศึกษาวิจัย ในทางทฤษฎี พื้นที่อนุรักษ์เหล่านี้มักมีการวางแผนการจัดการ โดยแบ่งพื้นที่เป็นเขตหรือโซนต่างๆ และมีการกำหนดรูปแบบการใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไป เช่น เป็นพื้นที่หวงห้าม เป็นพื้นที่ที่มีการใช้ประโยชน์ได้บ้าง หรือเป็นพื้นที่ที่อนุญาตให้มีการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน อย่างไรก็ตาม การประกาศเขตอนุรักษ์นี้ จะต้องมีการควบคุมดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้น หากมีการใช้พื้นที่อนุรักษ์เป็นสถานพักผ่อนหย่อนใจของคนหมู่มาก จะต้องคำนึงถึงขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวของพื้นที่แต่ละแห่งด้วย แนวทางการจัดการทรัพยากรป่าไม้ข้างต้น เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วน และต้องอาศัยหน่วยงานหลายหน่วยงานทำงานร่วมกัน ทั้งภาครัฐและเอกชน สำหรับหน่วยงานภาครัฐที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญได้แก่ กรมป่าไม้ สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งภายใต้กรมป่าไม้ ประกอบไปด้วยสำนักต่างๆ เช่น สำนักวิจัยและพัฒนาการป่าไม้ สำนักส่งเสริมการปลูกป่า สำนักจัดการป่าชุมชน และสำนักป้องกันรักษาป่า และควบคุมไฟป่าเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานระดับสากลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปกป้องผืนป่าด้วย ตัวอย่างเช่น องค์การยูเนสโก ที่มีบทบาทในการประกาศแหล่งธรรมชาติสำคัญของโลกให้เป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ ยู เอ็น อี พี เป็นหน่วยงานขององค์การสหประชาชาติ ที่ทำหน้าที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและป่าไม้ของโลก ทางหน่วยงานจะมีการจัดทำรายงานเกี่ยวกับการสำรวจพื้นที่ป่า การตัดไม้ทำลายป่า การปลูกป่าทดแทน เป็นต้น อย่างไรก็ตาม การจะให้หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเพียงไม่กี่หน่วยงาน มาดูแลป่า ย่อมทำได้ยาก พวกเราทุกคนจึงควรมีส่วนร่วมในการปลูกป่าตามโอกาสต่างๆ และแจ้งเบาะแสการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ ให้หน่วยงานภาครัฐทราบ เพื่อให้ทรัพยากรป่าไม้ของประเทศคงอยู่สืบไปชั่วลูกชั่วหลาน